ผมสูบมาประมาณ 15-16 ปีแล้วครับ สูบเพราะแบบเพื่อนๆสมัยนั้นเขาสูบกันอยากลองอยากเท่ด้วยถ้าไม่สูบบุหรี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยดูไม่เกเรว่ะอะไรอย่างเงี้ยจากแบบสูบเล่นๆกลายเป็นสูบจริงจังจนติดต้องซื้อบุหรี่ทุกวันนะครับ ที่ผมอยากเลิกบุหรี่หลักๆเลยคือเหตุผลเรื่องสุขภาพเวลาออกกำลังกายหรือว่าเวลาทำงานที่ต้องใช้แรงอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะ เหนื่อยหายใจไม่ทั่วปอดอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วแหละที่แบบอยากจะเลิกบุหรี่
ก็มีหลายคนที่ไม่อยากเดินเข้ามา เพราะว่าส่วนใหญ่ตอนแรกต้องบอกก่อนว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าบุหรี่ไม่เป็นโรค ดังนั้นการรักษาช่วยเลิกบุหรี่เนี่ยจึงเป็นเรื่องของการเพิ่มแรงจูงใจ ในการชักชวนให้คนไข้เลิกบุหรี่ ในช่วง 2-3 ชั่วโมงหลังตื่นนอน สูบมากระหว่างช่วงหลังตื่นนอน 2-3 ชั่วโมงหรือระหว่างวัน การรักษาช่วยเลิกบุหรี่เนี่ยมันมีหลายรูปแบบ โดยจุดเริ่มต้นก็คือการให้คำปรึกษาก่อน ซึ่งการให้คำปรึกษาบางคนเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องถึงขั้นกินยา ก็สามารถเลิกบุหรี่ได้ ถามว่าเลิกยากไหม บุหรี่เลิกยาก แต่เลิกได้ โดยใช้กระบวนการสบมนะคะ สบมก็คือมีการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของสถานะการสูบบุหรี่ว่าเป็นอย่างไร สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของระดับการติดนิโคติน ส่วนบำบัดกระบวนการบำบัดก็คือตั้งแต่เรื่องของการให้คำปรึกษา แล้วก็เรื่องของการให้ยาช่วยเลิกบุหรี่ ซึ่งยาเนี่ยจะไปช่วยเรื่องของการลดอาการถอนทำให้คนไข้ที่จะเลิกบุหรี่ ไม่เจอความทรมานจากอาการถอนของตัวนิโคติน ส่วนมอมาก็คือหมั่นติดตามค่ะหมั่นติดตามก็คือเป็นเรื่องของการติดตามหลังจากบำบัดรักษาแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของ 1600 ซึ่งจะเป็นตัวสำคัญในการที่จะช่วยในการ ทั้งติดตามและบำบัด
สำหรับการติดตามนะครับก็คือตอนที่มาทำแบบสอบถามคือแบบที่หมอพยาบาลประเมินตั้งแต่แรกเขาจะให้เราลงว่าเราสะดวกที่จะให้ 1600 เนี่ยติดตามเรา วันไหน เป็นบริการที่ดีเพราะว่ามันเหมือนกับว่าพอกลับมาอยู่บ้านเหมือนอยู่ตัวคนเดียวแล้วเราอาจกำลังแอบสูบบุหรี่แต่ว่าอยู่ดีก็มีคนโทรมาเช็คเราว่า เอ้ยเป็นยังไงบ้างเหมือนมีคนคอยเป็นห่วงเราครับ take care เราจริงๆว่าให้กำลังใจว่าเราอยากเลิกก็ทำให้ได้นะอะไรเงี้ยครับ
ก็ต้องย้ำว่าจริงๆการเลิกบุหรี่อะค่ะไม่ใช่เรื่องยาก ทุกที่มีให้บริการในการช่วยเลิกบุหรี่ สามารถเข้าถึงได้ง่าย ใช้เวลาไม่นาน การให้บริการ ทุกคนเข้าใจแล้วก็เข้าถึงกับผู้มารับบริการทุกราย
สำหรับการบำบัดจริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรือใครหลายๆคนคิดก็จริงๆก็แค่เป็นเรื่องที่ว่ามาให้หมอกับพยาบาลช่วยประเมินเราแล้วก็ดูอาการเราว่าเราติดระดับไหนแล้วก็ให้ยาที่เหลือมันอยู่ที่ใจเราด้วยครับว่าจะเป็นยังไง